สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุ๊ผู้จุ๊คนครับ ครับ วันนี้ผมมีวิธีซุปลาบแบบตางเหนือนะครับ ปรุงลาบแบบทางเหนือครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มาผ่อเน่อครับ ว่าตางเหนือเปิ้นใส่หยังพ่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป๋นจิ๊นควายนะครับ ผมลาบผมเอาเกลือใส่ตวยหื้อหน้อยนะครับ จะได้เหนียวๆ นะครับ นะครับ ตั๋วนี้เป๋นเครื่องในครับ เครื่องในผมก็ต้มๆ นะครับ นี่น้ำเพี้ยนะครับ มันตางเหนือน้ำเพี้ยนะครับ ใส่ลงไปในนี้นี่แหละนะครับ จะมีส่วนผสมนะครับ นี่ครับ พริกป่นครับ นี่เป๋นมะแขว่นกับหอมเตียม เกลือหื้อหน้อยครับ ต๋ามสูตรกั๋นนะครับ ตางเหนือจะใส่มะแขว่นนะครับ สูตรสมุนไพรนะครับ ก็จะมีเกลือป่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ สุดท้ายมากับนี่ครับ เป๋นต้นหอม หอมป้อมนะครับ แล้วก็ผักไผ่นะครับ ใส่รวมกั๋นนี่ก็ใส่ผักไผ่หื้อหน้อยนะครับ เหมาะครับ มาปรุงด้วยผมเลยนะครับ ผมขอยกนี่มาเลยนะครับ นี่เป๋นน้ำเพี้ยกับเครื่องในต้มครับ ลาบควายนะครับ ตางเหนือเปิ้นจะลาบควายกั๋นนะครับ ป้อแม่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใส่ครับ ใส่พริกลงไปก่อนเลยครับ นี่ครับ เพื่อจะได้ก๋นให้เข้ากั๋นดีๆ นะครับ พริกลงไปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าบ่เผ็ดก็เติมทีหลังนะครับ ใส่พริกนะครับ ตามไปด้วยมะแขว่นนะครับ สูตรตางเหนือ หอมเตียมมะแขว่นนะครับ เอาใส่ลงไปเลย เอาเรียบร้อยครับ ไปนี่ครับ เอาเกลือครับ เกลือนี่ผมจะใส่บ่นักนะครับ เพราะว่าผมลาบใส่ตวยจิ๊นก็มีนะครับ เอา เดี๋ยวมาปรุงกั๋นก่อนนะครับ เนี่ยผงนัวครับ นี่ครับ ผงนัวใส่ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วผมจะใส่ต้นหอม แล้วก็ต้นหอม หอมป้อมนะครับ แล้วก็ผักไผ่ครับ นี่ใส่ก๋นนี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ทีหลังแหมนะครับ ต้นหอม หอมรวมนะครับ จะใส่แหมกำนะครับ ครับ พอครับ หม้อๆ ครับ เดี๋ยวถ้าจะได้จะเอาขมครับ แล้วก็มีดีนะครับ มีดีขวดครับ ดีแต๊ๆ ก็หายากครับ นี่ครับ ผ่อหน้าต๋าครับ โอ้ครับ หลังจากนั้นครับ เอาจิ๊นควายออกไปตี้ลาบครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก๋นเลยครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ก๋น ก๋นเอาจ๋นก้ามขึ้นมันนะครับ ครับ ถ้าก้ามบ่ขึ้น บ่ต้องยั้งครับ มันจะได้เหนียวๆ นะครับ นะครับ ผมผ่อท่าทางแล้วครับ พริกป่นอาจจะน้อยครับ ผมจะใส่พริกป่นลงไปตวยแหมแล้วครับ เอา นี่ครับ จะได้เข้ากั๋นดีๆ ครับ นี่ครับ ก๋นนิดๆ อี้เลยนะครับ เอ้า ผมขอก๋นก่อนนะครับ นี่ครับ วิธีซุปลาบแบบตางเหนือครับ พ่อแม่น้องครับ เน้นมะแขว่นเนี่ยครับ จะหอมมะแขว่นครับ กวนเอาจ๋นเหนียวๆ เลยครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ บ่ต้องกั๋วว่าบ่เหนียวนะครับ ถ้ากวนเฮาหมั่นกวนครับ นี่ครับ กวนนี่จี้เลยนะครับ นี่ครับ หมุนหม้อเลยครับ เออ หมุนนั้นชามเลยครับ ชามซุปลาบเนี่ยครับ จี้เลย บางคนกวนสองสามรอบครับ ยั้งครับ บ่ได้ครับ ผมนี่จะต้องจี้เลยครับ เอาเหนียวๆ เลย ถ้าเหนียวๆ นี่เฮามากุ้ยนะครับ โอดนะครับ ก็ครับ มันจะติดกำเข้ามาเหมาะครับ นี่ครับ โอ้โห เริ่มเหนียวแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย นี่ครับ พอแล้วครับ คนเข้าไปครับ คนเข้าไป บ่ยากครับ ถ้าเฮาเตรียมเครื่องปรุงแล้วนะครับ เฮาก็มาซุบอี้ครับ สำคัญอยู่ตี้เฮาลาบแล้วก็มาซุบอี้นะครับ อ๋อ ครับ เหมาะ เหมาะครับ นี่ครับ เริ่มเหนียวแล้วครับ อ่ะ ผมจิ้มมาก่อนครับ เหมาะครับ เหนียวแล้วครับ พอดีแล้วครับ ผมขอใส่พริกป่นหน้อยนะครับ เอา ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือนี่ก็จะทำให้จิ๊นนี่มีความเหนียวนักขึ้นนะครับ เอา ผงนัวได้แล้วนะครับ คนไปนะครับ คนไปอีกครับ นี่ อ๋อ ต่อ นี่เหมือนกันครับ นี่ครับ เหมาะเหมาะครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย อ้าวครับ จิ้มพร้อมกั๋นครับ เหมาะครับ เหมาะ นี่ครับ ผ่อหน้าต๋าครับ ซุปลาบแบบตางเหนือครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็จะเอาหอมรวมครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่จี้เลยนะครับ ใส่แบบนี้เลย คนเหมือนกั๋นครับ ตี้เหลือนะครับ เดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วย เฮาก็จะเอาโรยหน้าเหมือนกั๋นนะครับ เอาหุยหน้านะครับ อ๋อ นี่ครับ พอเต๊อะ นี่เฮาก็จะได้จี้มานะครับ หอมๆ เลยครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเฮาตักใส่ถ้วยแล้ว เฮาก็จะเอาหุยหน้ากำนึ่งนะครับ นี่ครับ เหมาะ เหมาะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ อ่ะครับ คลิปนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาซุปลาบแบบตางเหนือนะครับ นี่ครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ ติดต๋ามคลิปของผมได้เน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ